เลยนะครับ สมบัติสารสมบัติสารสมบัติสารนะครับ สมบัติสารมีแบ่งกันเป็น สาม ตัวด้วยกันนะครับ ของแข็ง fluid ของไหลและ ก๊าซนะครับด้วยความรวดเร็วของแข็งนะครับ จริงของแข็งมันสั้นมากนะครับ ก็คือมีการที่เรามารู้จักตัวสมการที่เรียกว่าความเค้นนะครับ F ส่วน A นะครับ มีความเครียดนะครับ delta L ส่วน L นะครับ แล้วก็มี Young modulus นะครับ ที่เกิดจากผลของ ความเค้นส่วนความเครียดนะครับ F ส่วน A คูณ L ส่วน delta L ครับ ซึ่ง สาม สมการนี้ก็คือเกิดมาจากการที่เราพิจารณาตัววัตถุวัสดุของเรานะครับ เกิดแรงมากระทำซึ่งอันนี้เราโฟกัสแค่แรงแค่ สอง ประเภทนะครับ คือแรงกดหรือแรงดึงนะครับ เมื่อเราออกแรงกดหรือแรงดึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้วัสดุนั้นมีการยืดออกนะครับ เป็นระยะ delta L อย่างนี้อย่างที่ว่า นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ พอเราใส่ใส่กราฟของความเค้นกับความเครียดเข้ามานะครับ ก็จะทำให้ เรามีภาพมันจะมีภาพประมาณนี้นะครับ มีความความสัมพันธ์ ซึ่ง ส่วนของ Young modulus นั้นก็จะเป็นแค่เฉพาะแค่ช่วงแรกนะครับ ก็คือจะมีค่า slope นั่นเองนะครับ slope ของ ความเค้นส่วนความเครียดเนี่ย ความเค้นกับความเครียดเนี่ยก็คือค่า Young modulus นะครับ ค่า Young modulus ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าพอมันเลยมันเริ่มตรงนี้เลยขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันจะมีการบอกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุด จำกัด แปรผันตรง ก็คือหลังจากนี้มันจะไม่ใช่เส้นตรงอีกต่อไป เลยไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเริ่ม มีจุดที่เรียกว่าจุด จำกัดสภาพยืดหยุ่น คำว่าจุดจำกัดสภาพยืดหยุ่นหมายความว่า ถ้าเลยจุดนี้ไปแล้ววัตถุจะไม่สามารถกลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมได้ เขาจะเรียกหลังจากนี้ว่าเป็นระยะที่เรียกว่าเป็น สภาพพลาสติก เพราะถ้าก่อนหน้านั้นเราจะเรียกเป็นสภาพ elastic หรือยืดหยุ่น นะครับ ถ้าเลยจุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ลากไปจนถึงจุดที่สุดที่สุดก็คือเรียกว่าจุดคราก หรือว่าจุดก็คือจุดแตกจุดแตกหักนะฮะ anyway นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เราให้ฟังเฉยๆเพราะว่าส่วนสุดท้ายที่เราใช้คือเราจะสนใจแค่เฉพาะช่วงที่เป็นเส้นตรงที่เรียกว่า Young modulus นะครับ ความเค้นนะครับ stress นะครับ หน่วยเป็นอะไรนะครับ แรงตรงนี้ก็มีหน่วยเป็นนิวตัน A ก็คือตารางเมตร delta L ความเครียดนะครับ หรือ strain นะครับ strain ไม่มีหน่วยนะครับ เพราะว่าความยาวที่เปลี่ยนแปลงไปก็หน่วยเป็นเมตร ความยาวก็เมตร ตัดกันก็เลยไม่มีหน่วยนะครับ ซึ่ง Young modulus ก็ความเค้นส่วนความเครียดแบบนี้หน่วยก็เป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง นะครับ เรื่องของแข็งก็ลองไปดูกันได้นะครับ ก็ถ้าสมการพวกนี้ไม่คล่องก็ไปดูกันนะครับ ไม่อาจจะมีออกสักข้อหนึ่งแน่ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ฮิตเหลือเกินนะครับกับการออกก็คือเรื่องของ thermal expansion นะครับ อันนี้ทวนไปเลยเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็คือ thermal expansion คือการยืดออกเนื่องจากผลของ การยืดออกเนื่องจากผลของอุณหภูมินะครับ ก็จะเป็นไปตามสมการนี้นะครับ ก็คือระยะที่ยืดออกตรงนี้นะครับ เท่ากับความยาวของมันนะครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับอัลฟาซึ่งอัลฟาก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ การขยายตัวนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ส่วน delta T นี้ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าก็จะอยู่ในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ องศาเซลเซียสหรือเคลวินนั่นแหละนะ ดูดูที่สัมประสิทธิ์การขยายตัวนะฮะ จากนั้นนะครับค่ามาสู่ของซึ่งซึ่งของแข็งนี่สั้นมากนะครับ มาของไหลนะครับ ความหนาแน่นนะครับ ก็เป็นไปตามสมการ rho เท่ากับ m ส่วน v นะครับ ก็หน่วยเป็นอะไรครับ มวล ก็เป็นกิโลกรัม v ก็คือลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็จะมีคำตัวหนึ่งก็คือเอ่อเขาอาจจะใช้เป็นตัว S ก็ได้นะครับ ที่เรียกว่าความถ่วงจำเพาะนะครับ ซึ่งความถ่วงจำเพาะก็เป็นไงครับ ก็มาจากโรสารส่วนด้วยโรน้ำก็คือความถ่วงจำเพาะตรงนี้หรือความหนาแน่นสัมพัทธ์เนี่ยเขาจะเทียบกับ ตัวน้ำ นะครับ ซึ่งน้ำก็คือโรน้ำเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ หรือ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซน นะครับ อ่ะ นี่ก็เรื่องของความหนาแน่นเนอะที่ก็จะประมาณนี้นะครับ สมการที่เกี่ยวข้อง ความดันนะครับ เรื่องของไหลพอมาเกี่ยวเรื่องความดัน ความดันสถิตใช่ไหมครับ ความดันสถิตมันเกิดจากอะไรนะครับ ความดันสถิตก็ ก็พิจารณาจากว่าสมมติเรามีของเหลวใส่ภาชนะอันหนึ่งอยู่นะครับ เราต้องการอยากทราบครับว่าความดัน ความดันของของไหลสถิตของของไหลสถิตของเหลวของไหลที่อยู่นิ่งนะครับ ที่เกิดที่บริเวณก้นตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเริ่มมาจากว่าเออความดันมันก็เป็นปริมาณหนึ่งนะครับ ที่ เป็นผลมาจากเอาแรงหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่มันรับแรงนะครับ ก็หน่วยก็จะเป็นอะไรครับ นิวตันต่อตารางเมตร ซึ่งนิวตันต่อตารางเมตรมันมีคนให้ชื่อใหม่นะครับ นิวตันต่อตารางเมตรก็คือปาสคาลนั่นเอง ก็เป็นเกียรติให้กับ คุณปาสคาลที่เขาศึกษาเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาตรงนี้เราก็จะพบว่าแรงที่ทำการกด ทำให้เกิดความดันที่ก้นภาชนะตรงนี้เนี่ยก็คือแรงน้ำหนักของตัวของเหลวนั่นเองใช่ไหมครับก็จะเป็นอะไรครับ เอ็ม จี ส่วน A ใช่ไหมซึ่ง เอ็ม จี M ตรงนี้ก็แปลงได้อีกนะครับก็เป็นอะไรครับความหนาแน่นของของเหลวคูณกับปริมาตรคูณด้วย G หารด้วย A ผลปรากฏคืออะไรครับปริมาตรของน้ำตรงนี้นะครับเมื่อหารกับพื้นที่หน้าตัดมันออกมาเป็นอะไรครับมันจากความสัมพันธ์คือปริมาตรคือพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความสูงใช่ไหมเอาพื้นที่หน้าตัดลงไปหารความสูงก็เท่ากับอะไรครับปริมาตรหารพื้นที่ก็จะเป็นแล้ว rho จี เอช นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความดันของของไหลสถิตก็เลยมีสูตรก็คือ rho จี เอช นะครับซึ่งความดันนี้จะเป็นความดันที่เราจะระบุเพิ่มขึ้นไปเรียกว่าเป็นความดันเกจนะครับ ก็คือความดันที่เกิดจากของเหลวเท่านั้นแต่เราจะมีคำนึงคือความดันสมบูรณ์ใช่ไหมครับความดันสมบูรณ์เกิดจากอะไรครับเอาความดันบรรยากาศนะครับ เอ ที เอ็ม บวกความดันเกจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ rho จี เอช นี้มาเราอยากได้ความดันสมบูรณ์ก็ทำไงครับก็บวกความดันบรรยากาศเข้าไปซึ่งความดันบรรยากาศมีค่าเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่โจทย์กำหนดนะแต่ว่าก็มี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้าปาสคาลใช่ไหมมี หนึ่ง เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับที่เขาว่ากันมีอะไรครับเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปรอท อย่างนี้เป็นต้นเจ็ดร้อยหกสิบ ทอร์ เป็นต้นนะครับ ว่ากันไปว่ากันไป มิลลิทอป่ะหรือทอเฉย มีอีกหลายหน่วยนะมีอีกหลายหน่วยนะครับ anyway นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเรื่องของความดันนะครับเรื่องของความดันตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเอ่อเราจะมี เอาไปใช้พวกหลอดรูปตัว U หรือพวกมานอมิเตอร์ใช่ไหมครับเราจะมีหลักการอยู่อันหนึ่งก็คือว่าความดันของของเหลวใช่ไหมครับความดัน ของเหลวชนิดเดียวกัน ที่ความสูงเดียวกัน มีความดันเท่ากัน นะครับก็เลยเหมือนจะใช้กฎกติกานี้นะครับในการช่วยในการแก้ปัญหาพวกหลอดรูปตัว U ทั้งหลายแหละหรือต่อกับแมนอมิเตอร์นะครับ ประมาณนั้นนะฮะแรงดันนะครับก็พลิกแพลงกลับมานะครับจาก P เท่ากับ F ส่วน A ที่เราใช้เมื่อกี้ใช่ไหมครับก็แพลงกลับมาว่าแรงดันนี่คืออะไรครับเอา P คูณด้วย A เอาความดันคูณด้วยพื้นที่แต่ทีเนี้ยในการพิจารณาแรงดันด้านข้างนะครับของภาชนะที่เป็นสี่เหลี่ยมสมมุตินะครับแล้วก็มีของเหลวเนี่ย นะครับ สมมติผมดู side view แล้วก็จะพบว่านี่คือระดับของเหลวใช่ไหมฮะเราจะพบว่าที่ความดันแต่ละจุดนั้นนะครับในระดับความสูงนั้นไม่เท่ากันเลยเพราะอะไรครับความดันมันแปรตามอะไรครับ rho จี เอช แปลว่าเมื่อมันเป็นเช่นนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือความดันตรงนี้มันไม่คงที่ นะครับแรงดันทางด้านข้างเนี่ยมันไม่คงที่ความดันมันไม่คงที่ในระดับความสูงเลยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับเฉลี่ยนั่นเองนะครับเลยเป็นที่มาของการเอา P เฉลี่ยนะครับคูณด้วย A นั่นเองนะครับซึ่งการเฉลี่ยระดับน้ำอย่างนี้ก็เหมือนอะไรครับ ถ้าพื้นนี้เป็นพื้นสี่เหลี่ยมใช่ไหมข้างบนเป็นอะไรฮะ ที่ผิวน้ำก็ไม่มีความดันเลยใช่ไหมเพราะไม่มีน้ำกดทับมันแต่ข้างล่างก็มีเต็มๆคือ rho จี เอช แบบนี้นะครับความดันเฉลี่ยก็จะกลายเป็นอะไรครับศูนย์บวก rho จี เอช ส่วนสองคูณด้วย A ใช่ไหมก็จะกลายเป็นรูปอะไรครับหนึ่งส่วนสอง rho จี เอช A A คืออะไรครับ A คือพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ใช่ไหมถ้าสมมติพื้นที่หน้าตัดนี้ก็องค์ประกอบจากอะไรครับความยาวนะครับของด้านนี้นะฮะส่วนคูณด้วยความสูงเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นรูปหนึ่งส่วนสอง rho L H กำลังสองนั่นเองคุณคุณไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีอาจจะมีใครบอกให้จำนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกให้จำนะ <laughs> แรงดันทางด้านข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ F เท่ากับหนึ่งส่วนสอง rho G L H กำลังสองนั่นเอง ครับ กฎปาสคาลต่อมากฎปาสคาลคืออะไรนะครับกฎปาสคาลคือมีความอันนึงก็คือว่าหากนะครับของไหลนะฮะ ได้รับความดันเนี่ย นะครับมันจะกระจาย ความดันไปทั่วของไหลนะครับอันนี้ก็ใช้ในแอปพลิเคชัน Hydraulics นะครับระบบ Hydraulics นั่นเองนะครับ ระบบ Hydraulics คืออะไรนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีเครื่องทุ่นแรงอันหนึ่งนะครับมีมีกระบอกลูกสูบอันหนึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวผม มีกระบอกลูกสูบอันนึงนะครับออกแรง F ตรงนี้ใส่พื้นที่หน้าตัด A เล็กๆตรงนี้นะครับสามารถอาจจะยกรถทั้งคันขึ้นมาได้นั่นเองนี่คือระบบผ่อนระบบทุ่นแรงใช่ไหมครับโดยที่การที่เราออกแรง F ทางฝั่งซ้ายแบบนี้เนี่ยคือเหมือนเราทำการใส่ความดันเข้าไปนะครับแล้วจากกฎกติกานี้นะครับที่ของกฎของปาสคาลบอกว่าการที่ของไหลได้รับความดันมันจะกระจายของไหลไปในทุกภาคส่วนของของไหลนะครับงั้นความดันก็จะมาออกทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเหมือนเป็นอะไรครับเหมือน P in กับ P out นะโดยที่ความดันฝั่งขาเข้าก็จะเป็นอะไรครับแรงที่ใช้ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัดเล็กๆนะครับจะเท่ากับน้ำหนักหรือว่าแรงที่ออกมาทางฝั่งขาออกเนี่ยต่อพื้นที่ใหญ่เพราะฉะนั้นการ การทุ่นแรงก็ขึ้นจะอยู่กับ จะขึ้นอยู่กับ เรื่องของขนาดเรโชของพื้นที่หน้าตัดนั่นเองนะครับ แรงต่อมาแรงลอยตัวนะครับแรงลอยตัวนี่ก็เป็น แรงที่เจอกันบ่อยๆว่าเมื่อวัตถุจมลงไปในของเหลวก็จะมีแรงลอยตัวมากระทำใช่ไหมฮะซึ่งแรงลอยตัวตรงนี้จริงๆแรงลอยตัวเป็นผลนะครับที่เกิดขึ้น ต่อทุกพื้นผิวตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเราก็รวมมาได้ตัวเดียวก็คือเป็น เอฟ บี ในห้อยตัว B มาจากคำว่า buoyancy force นะครับ buoyancy นะครับก็ มีค่าสมการก็คือโลเหลว V จมคูณ G นะฮะ โอเคนะครับก็ apply เข้ามาในสมการตรงนี้ก็ ก็จะมีแรงที่จะชี้ขึ้นสู่ผิวน้ำเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก็จะมีเรื่องของการลอยจมอยู่นะฮะ คือถ้าเกิดมันลอยจมอิสระแบบนี้ได้มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า อัตราส่วนนะครับความหนาแน่นของของเหลวนะครับของวัตถุเทียบกับของเหลวนะฮะโทษที โลวัตถุส่วนโลของเหลวนะฮะ จะเท่ากับปริมาตร ที่จม ส่วนปริมาตรทั้งหมดนะครับ อันนี้อันนี้เป็นความสัมพันธ์หนึ่งที่ได้จากการพิจารณาตรงนี้นะซิกมา F เท่ากับศูนย์ไล่มานะครับถ้าใครไม่แน่ใจตรงนี้ลองไปดูตัวเต็มมันได้นะครับซึ่งแรงลอยตัวเนี่ยก็ มีบทประยุกต์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับก็โจทย์โจทย์มันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็สร้างสรรค์ดีนะฮะ ต่อมานะครับแรงเดี๋ยวขอข้ามไปแรงตึงผิวก่อนเพราะมันต้องแรงตึงผิวก่อนแล้วก็แรงหนืดนะฮะแรงตึงผิวนะครับแรงตึงผิวคือแรงอะไรนะครับก็คือเป็นแรงที่ทำเอ่อ เป็นแรงบนก็ตามชื่อเลยครับเรื่องแรงตึงผิวหนึ่งโมเดลที่เราจะมักจะใช้คือผมชอบใช้อันนี้นะคือหยดน้ำตรงนี้การที่หยดน้ำมันคอยห้อยอยู่แบบนี้ได้ตามผนังอะไรเงี้ยมันอยู่ได้ก็เพราะว่ามันมีแรงตึงผิวพยุงมันไว้ไม่ให้มันไหลลงมานะครับเพราะฉะนั้นแรงตึงผิวตรงนี้เนี่ยแรงตึงผิวเราก็จะใช้ตัว S เป็นตัวห้อยนะครับก็คือ surface tension นะครับ ตามชื่อเลยเนาะ surface นะครับ tension แรงตึงแล้วก็ surface ก็ผิวนะครับแรงตึงผิวมีค่าเท่ากับแกมมาส่วนด้วย L ไม่ใช่ผิด <laughs> โทษทีเอาใหม่ ไม่ใช่แกมมาส่วน L ต้องบอกว่า สัมประสิทธิ์ความตึงผิวเท่ากับ เอฟ เอส ส่วน L นะครับโทษที นะครับตัวนี้ก็คือ สัมประสิทธิ์ ความตึงผิวนะฮะ แล้วก็ L ก็คือความยาวนะครับความยาวของ ความยาวของของเหลวนะครับก็คือถ้าเกิดมันเป็นแผลมันมันเป็นความยาวของเหลวที่ว่านี้คือความยาวที่มัน สัมผัสนะครับกับตัวผิวตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือสมมุติถ้ามันเป็นรูปวงกลมก็เป็นเส้นรูปวงกลมนะครับหรือถ้าจะ ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็เช่นว่าสมมุติเป็นวงแหวนที่จมอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเส้นรอบวงตรงนี้ของมันนะครับก็คือ ความยาว L ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดีเทลเพิ่มเติมคือถ้าสมมติเป็นลวดนะครับมันจะมี ความหนาหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยความยาวตรงนี้ก็จะเป็นสองเท่าของ ความยาวเส้นรอบลูกอันนี้ถ้าเกิดใครหลงหลงลืมลืมแล้วลองไปดูกันได้นะครับก็ ว่ากันไปแล้วก็เรื่องของแรงตึงผิวนี้ก็จะเป็นลิงก์กับเรื่องของเอ่อการซึมตามรูเล็กหรือ capillary force นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วล่ะนะครับแต่ว่าใครอยากทวนก็แวะไปทวนกันได้นะครับมีการพิสูจน์นะครับ กลับไปที่แรงหนืดแรงหนืดคืออะไรนะครับแรงหนืดก็คือเกิดจากการที่เมื่อมีวัตถุนะครับทำการเคลื่อนที่อยู่ในของของเหลวนะครับ ซึ่งโมเดลที่เขาใช้ก็คือหย่อนลูกตุ้มเหล็กนะครับลงไปในของไหลนะครับที่วางอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์การเคลื่อนที่นะครับโดย วิเคราะห์แรงที่มันเกิดขึ้นนะครับแน่นอนก็คือมีแรง เอ็ม จี แล้วก็มีแรงลอยตัวและทีเนี้ยถ้ามันมีการเคลื่อนที่อยู่ในของของเหลวเนี่ยแน่นอนครับจะต้องมีแรงหนืดขึ้นมาเกี่ยวข้องซึ่งแรงหนืดถ้าพี่พูดแบบให้ง่ายๆคือเหมือนแรงเสียดทานที่เวลาวัตถุเคลื่อนที่บนพื้นธรรมดานะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าข้อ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 ความสนุกของมันก็คือว่าแรงหนืดของมันก็จะมีสมการของมันนะครับก็คือหก พายเอตา อาร์ วี ครับ วิธีการคำนวณนี้ก็คืออะไรครับหก พายเอตา เอตาก็คือนะครับสัมประสิทธิ์ความหนืดนะฮะ R ก็คือรัศมี รัศมีของลูกเหล็กนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้ก็จะใช้เป็นลูกทรงกลมเป็นหลักนะครับ V ก็จะเป็นความเร็วปลายนะฮะคืออย่างนี้ครับการปล่อยวัตถุลงมานะครับในของไหลแบบนี้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่แบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกก็คือจะมีการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งนะครับขออธิบายเพิ่มก็คือเป็นความเร่งที่ลดลง นะครับอันนี้ถ้าใครไม่ไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูเลยนะครับแรงหนืดนิดนึงนะฮะแล้วก็พอมาช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร็วคงที่ซึ่งเราก็จะสนใจแค่เฉพาะช่วงนี้ในระดับชั้นนี้นะครับเพราะว่า ในระดับชั้นนี้เราเรามีเราถึงจะใช้สมการตรงนี้และแก้ได้เพราะว่าไอ้ช่วงความเร่งที่ลดลงก็คือหมายถึงว่ามันมีความเร่งไม่คงที่แหละในช่วงแรกเราไม่สามารถคำนวณได้นะครับในระดับม.ปลายเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะคำนวณอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในระดับม.ปลายและเรื่องแรงหนืดเนี่ยให้โฟกัสไปที่ช่วงช่วงท้ายเลยนะครับก็คือการใช้สมการนี้ขึ้นมาจะสามารถหาความเร็วปลายได้นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็สอง part สุดท้ายนะครับของเรื่องของของไหลก็คืออัตราการไหลกับสมการแบร์นูลี่นะครับก็อัตราการไหลก็เป็นอันรู้กันนะครับว่าทั้งหมดที่ผ่านมาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าที่เราพูดมาทั้งหมดตรงนี้เราพิจารณา ของไหลตอนมันอยู่นิ่งหมดเลยตอนนี้เรากำลังเอาของไหลมาเคลื่อนที่กันแล้วนะครับเริ่มอย่างอันแรกที่สุดเราก็ต้องมารู้จักคำว่าอัตราการไหลนะครับภาษาอังกฤษก็คือ flow rate นะครับเราใช้ตัวตัว Q นะครับตัว Q นี้ที่มาคืออะไรก็คือปริมาตรน้ำที่เปลี่ยนไปต่อเวลานะครับ V ตัวนี้คือปริมาตรนะครับ ปริมาตรของเหลวนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับเวลาก็เป็นวินาทีเพราะฉะนั้น flow rate นะครับก็จะเป็นเมตรกำลังสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่เนื่องจากความที่มัน ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับการหาความอัตราเร็วอัตราอัตราการไหลตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนแปลงให้มันอยู่ในรูปของ ตัวแปรอื่นได้นะครับก็คือสมมติเราพิจารณาของเหลวโซนนี้เนี่ยเราบอกว่าของเหลวตรงนี้เนี่ยอาจจะหาได้จากพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความยาวในส่วนนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ได้ออกมาเป็นอะไรครับ A คูณ L ส่วนด้วย T แล้วเราก็บอกว่า L ตัวนี้เนี่ยเมื่อผ่านไปเวลามันเหมือนเป็นการกระจัดเทียบกับเวลามันก็เลยได้อัตราการไหลอีกหนึ่งสมการก็คือ Q เท่ากับ เอ วี นั่นเองนะครับคือพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความเร็วนะครับซึ่งเรามักจะใช้ตัวนี้มากกว่าบ่อยๆด้วยซ้ำเพราะว่า ปริมาตรของเหลวต่อเวลามันใช้ค่อนข้างยากนะครับก็เลยเป็นที่มาว่า อัตราการไหลนอกจาก V ส่วน T แล้วก็คือมี เอ วี อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาสู่ว่าในท่อท่อหนึ่งนะครับอัตราการไหลควรจะคงที่คืออัตราการไหลขาเข้าควรจะเท่ากับอัตราการไหลขาออกไหลมาเท่าไหร่ก็ควรจะออกไปเท่านั้นนะครับก็เลยเป็นสมการหนึ่งที่มักจะถูกเอามาใช้ในการแก้ปัญหานะครับเป็นการไหลของท่อนะครับโดยมีการกำหนดไว้เลยว่าอัตราไหลอัตราการไหลต้องคงที่นะครับ ซิกมา Q in เท่ากับซิกมา Q out นะครับส่วนแบร์นูลี่นะครับก็ถ้าพูดเร็วๆนะครับแบร์นูลี่มันก็คือสมการอนุรักษ์พลังงานนะครับมันเป็นสมการอนุรักษ์พลังงานของของไหลในการไหลจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง อนุรักษ์พลังงานนะครับก็คือเหมือนเป็นอัตราการไหลนะครับอัตราการไหลของอ๋อไม่ใช่อัตราการไหลอนุรักษ์พลังงานของของไหลนะฮะ ก็จะมีสมการใหญ่ๆนะ พี หนึ่ง rho จี เอช หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง rho วี หนึ่งกำลังสองจริงๆที่มาก็คืออนุรักษ์พลังงานนั่นแหละนะครับแล้วก็ปรับสูตรเล็กน้อยให้มันเข้ากับเอ่อเข้ากับเรื่องของของไหลนะครับก็จะใส่ให้มันอยู่ในเทอมที่เป็นของไหลนะครับแบบนี้ได้นะครับคล้ายๆกันไหมนึกออกไหมครับก็คือมี part พลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ใช่ไหมฮะก็ พี หนึ่งบวก rho จี เอช หนึ่งเท่ากับ พี สอง rho P หนึ่งบวก rho G H หนึ่งบวกหนึ่ง สอง rho V หนึ่งกำลังสองเท่ากับ P สองบวก rho G H สองบวกหนึ่งส่วนสอง rho V สองกำลังสองนะครับ ก็มีอันนึงที่เป็นแอปพลิเคชันหลักๆนะครับ คือถังน้ำเจาะรูนะครับ มีความเร็วพุ่งออกมาตรงนี้ก็เท่ากับ root สอง G H H ตัวนี้ก็คือเป็นระยะนะครับจากรูที่เจาะถึงระดับผิวน้ำมันเองนะครับ ก็ใช้แบนดูลี่นี่แหละในการคำนวณออกมานะครับ เพื่อหาความเร็วตรงนี้ออกมา เขาจะเรียกนี้ว่าความเร็ว Torricelli นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆที่เขาเอาแบนดูลี่ไปอธิบายในเรื่องของปีกเครื่องบินนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ว่ากัน